สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมาสอนทุกคนทำกระตุกในแอป capcut ที่เหมือนกับแอป Alight Motion มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่เราทำวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนโหลดแอป capcut มาก่อนนะคะ แอปนี้เป็นแอปฟรีใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะคะ ให้ดูไปที่โปรเจกต์ใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วกดรูปบวก จากนั้นนะคะเลือกรูปภาพหรือว่าวิดีโอตามที่ต้องการที่จะทำกระตุกเลยค่ะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ส่วนตัวท่อนดำๆด้านหลังเนี่ย กดไปที่ตัวท่อนดำๆด้านหลัง แล้วก็กดลบได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะให้มันมีอยู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ จากนั้นนะคะกดไปที่ตัวภาพของเรา แล้วก็ดูวิตรงนี้นะคะ ปรับเป็น 1 วินะคะ อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะสวยมากๆ โอเค แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูที่ Animation ตรงนี้นะคะ ไปที่เข้าค่ะ จากนั้นเลื่อนมาดูที่สวิงล่างตรงนี้ค่ะ แล้วไปดูที่ปุ่มระยะเวลาตรงนี้ ปรับเป็น 1 วิ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเซฟด้านบนตรงนี้ก่อนเลย กดบวกข้างๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่วิดีโอที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ แล้วกดเพิ่ม จากนั้นลบวิดีโอด้านหน้าออกไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นตัวแบบนี้มาปุ๊บ แล้วก็กดไปที่ตัววิดีโอของเราค่ะ แล้วไปที่แอนิเมชันเหมือนเดิม ไปที่เข้า เลื่อนมาที่ล็อก3ค่ะ แล้วปรับระยะเวลาเป็น 1 ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะเห็นชัดกว่านี้ เขาทำให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้เลย คืออันนี้แบบคล้าย AM มากๆที่เขาเคยเห็นมานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเลย โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนทำกระตุกใน CapCut นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้ หรือว่าจะDM IG มาถามก็ได้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ